สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมไม้นะครับ แล้ววันนี้จะมาลงแสงใน mod แสงในMinecraft PE นะครับ ขั้นตอนแรกก็กดเข้าไปใน Play Store นะครับ แล้วก็ Play Search ว่า อุ้ย Shader S H A Shader Minecraft PE นะ แล้วก็เอาอันนี้ Shader Realistic Shader Mod นะฮะ แล้วก็ติดตั้งเนาะ แล้วก็กดเปิดเข้าไป ก็จะเห็นนะครับว่ามันก็จะมีแบบให้ดาวน์โหลดเหมือนพวก add-on อะไรนี้ แต่ว่านี่เป็น mod นะฮะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่อันที่ผมชอบใช้นะครับ ก็จะเป็นอันนี้สวยมาก กด Open โหลดแล้วก็กดดาวน์โหลดก่อน แล้วก็กด Open นะครับ กด Minecraft โอเค แล้วก็รอหนึ่ง ขอเปลี่ยน skin ก่อน เอ้า อ๋อ fail นะครับ อันนี้ก็ fail ให้ดาวน์โหลดใหม่นะ แต่ว่านี่ผมมีดาวน์โหลดไปก่อนหน้านั้นแล้วก็เลย เดี๋ยวจะใช้อันที่ดาวน์โหลดไว้ละกัน ก็เข้าไปที่ setting ก่อนนะครับ ถ้าเกิดอยากให้มันแบบ อยากให้มันเป็นอย่างนี้ทุกอันนะครับ ภาพสวยดี นี่เลย My Pack แล้วก็กดนี่ที่เราเซฟเอาไว้ Enhance แล้วก็กด Activate นี่นะครับ มี 2 อันแล้ว แล้วกดออก มันก็จะเซฟสักครู่หนึ่ง แล้วก็เข้าไปใน Play นะครับ แล้วก็สมมุติใช้เป็นอันไหนเนี่ย เดี๋ยวคลีนใหม่แล้วกันเนาะ ชุบ นี่เห็นไหม เอา เอาใหม่ ชุบ ว้า ดูน้ำใส โอ้โห โห อย่างสวย ดูต้นไม้ ดูต้นไม้ ขยับไหม ขยับเนาะ ใช่ไหมเนี่ย ขยับ เห็นไหมครับ โอ้โห ยังเจ๋ง ดูใต้น้ำ โห เฮ้ย เอาจริงดิ เห็นท้องฟ้าเลยเหรอ โห แต่ว่าชอบก้อนเมฆมันเนี่ย มันเหมือนมากเลย ลองตีวัวดิ เฮ้ย ไปไหน โอเค โอเค ของก็เหมือนเดิมนอกจากเราจะลงอะไรเพิ่มนะ ไหนดูเอ้ย อะไรอะ อ๋อ ผึ้งอันใหม่ ไฟ แสงเป็นไง โห สีส้มปี๊ดเลย มีอะไรอีกไหมอะ สี เหมือนรังผึ้งเลย นี่นะครับผม โอ้โห ลดแสงได้เยอะเลย โห ดูเงา เงา โอ้โห เห็นใต้น้ำเลยพระเจ้า แห่งเจ๋ง สวยครับพี่ ดูนี่นะฮะ สวยดีนะ อย่างสวยอะ ชอบ โอ้โห โอเค นี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปสอนลงอะไรอย่างนี้อีกก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม